สวัสดีครับ แวะมาอัปเดตครับ อันนี้เราขึ้นมาเวอร์ชัน2ละ เวอร์ชัน2 นี้ก็เพิ่มเข้ามาก็คือเราจะเล่นไฟตามเสียง เสียงเพลง เสียงไมค์ที่ผ่าน interface ที่เข้ามาในคอมพิวเตอร์
และไม่อยากปล่อยให้เธอหลุดมือ
เมนูก็จะอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้ฮะ วิธีใช้งานก็แค่เปิดโหมดเสียง แล้วก็ถ้ามีเสียงเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็จะมี UV ตรงนี้ขึ้นมา เราก็จะมี preset สำหรับเลือกว่าเราจะให้เล่นไฟแบบไหน ก็แค่กด อันนี้ก็จะไฟก็จะเล่นตามเสียงของเรา
เมื่อฉันมองตาเธอ ทุกอย่างรอบตัวก็หายไป เธอคือสิ่งเดียวที่อยู่ในใจ
วิธีใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็
คือทุก
แค่สั่งเปิดโหมดเสียง
ต้อง
สถานะถ้าปิดอยู่ก็สถานะตรงนี้จะเป็นไม่ได้เชื่อมต่อเสียง วิธีเปิดก็คือคลิกตรงเปิดเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็เตือนมา แล้วก็กดโอเค คือถ้าคอมพิวเตอร์ของเรามีเสียงอย่างนี้นะฮะ ไฟก็จะแสดงตามเสียงที่ได้รับ อันนี้ผมลองปิดเสียงเพลงดู ไฟก็จะดับตาม อันนี้
และฉันพร้อม
ไฟเล่นตามเสียงเพลงอยู่ ลอง mix เสียงดนตรี ไฟก็จะดับ แล้วก็ไฟก็จะเล่นตามเสียงไมโครโฟนที่ผมบรรยายอยู่ อันนี้ลองเปลี่ยนแนว
ไม่ว่า
เป็นแนวแดน
ฉันก็คิด
ตัวนี้เราสามารถเลือกเป็นเช็ดจากเสียงเบสของดนตรีก็ได้ หรือว่าจะเป็นสเปกตรัม อันนี้ลองไปเล่นดูในจังหวะ อันนี้ก็แล้วแต่เรา อันนี้ก็แล้วไปใช้งานดูนะครับ ว่าชอบแล้วไม่ชอบแบบไหน ในกรณีที่มีเสียงเพลงเข้ามาดังเกินไป แล้วก็ปรากฏว่าเอฟเฟกต์ไม่ทำงาน ให้เราปรับตรงนี้นะครับ เป็น manual แล้วก็ปรับ gain ให้พอดีตามที่ไฟจะแสดงได้ อันนี้ถ้าเราปรับแต่งแล้วเราต้องการใช้เอฟเฟกต์ประมาณนี้ เรากดบันทึก preset ได้ อันนี้ก็เหมือนกับของเวอร์ชันเก่า มีหลายท่านเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก เดี๋ยวผมจะสอนวิธีติดตั้ง เริ่มต้นเลยว่าติดตั้งยังไงแล้วก็ตั้งค่ายังไงในเวอร์ชันนี้ฮะ วิธีดาวน์โหลดโปรแกรมก็เปิดเอกสารที่ส่งไปจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมอยู่ ก็พิมพ์ URL ตาม ในเอกสารนะครับ URL จะมีทั้งตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ ก็อันนี้ถ้าถูกต้องก็จะพามาหน้า Google Drive อย่างนี้นะฮะ ให้เราดาวน์โหลด โปรแกรมขึ้นมา เลือกดาวน์โหลด อันนี้ผมเลือกเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ ดาวน์โหลด ท่านที่ไม่ต้องการใช้ฟังก์ชันเสียงนี่ก็ไปใช้เวอร์ชัน1ได้ดีกว่าครับ เพราะขนาดมันจะเล็กกว่าตั้ง 5 เท่า เวอร์ชันนี้จะใหญ่มาก ทีนี้เราก็มาเปิด โฟลเดอร์ไฟล์ เราก็แตกไฟล์มาอันนี้ผมจะลากไปตั้งที่หน้าจอแล้วกัน ทีนี้ เราก็เปิด ไฟล์ที่เราแตกไฟล์มาอันนี้ผมตั้งที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะฮะ ก็ รันโปรแกรมขึ้นมา ดับเบิลคลิกขึ้นมา ครั้งแรกที่เราเปิดโปรแกรมเนี่ย ถ้าเป็น Windows 11 ก็จะเตือนอย่างนี้ ก็ให้กดตรง more info ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด run away ทีนี้เรารันโปรแกรมมา ให้เราต่อ USB ของเราเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต่อกับไฟ ส่วน address การตั้งไฟเดี๋ยวไปดูในเอกสารนะนี่ก็จะมีบอกไว้ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงอีกหน้าหนึ่ง ทีนี้เรามาเลือก พอร์ตของ DMX คือเลือกตัว USB ที่เราเสียบนะฮะ หน้าต่างของโปรแกรมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ คือถ้าเรามี Serial Port ขึ้นมาอย่างนี้ ก็แสดงว่า อุปกรณ์ของเราก็ลง driver แล้วพร้อมใช้งานแล้ว เราก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ เป็น Serial Port ส่วนจะ ต่อท้ายจะเป็น COM 3 COM 4 COM 5 ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ อันนี้ก็กดเชื่อมต่อ ก็เอากดโอเคไป สถานะตรงนี้ก็จะเขียวแล้วครับ ถัดมาเรามาบอกโปรแกรมว่าเราต่อไฟ กี่ดวง มาที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าไฟพา อันนี้ก็จะ ถูกอัปเกรดจากเวอร์ชันเก่า อันนี้ก็จะ ทำให้งงน้อยลง เมื่อเรามาหน้านี้แล้วให้เราเลือกจำนวนไฟของเราว่าเราต่อกี่ดวง อันนี้ผมต่ออยู่ 10 ดวง ผมก็เลือก 10 แล้วก็ กดถัดไปนะครับ หน้านี้ เขาจะแยกเป็นดวงที่ 1 ดวงที่ 2 ดวงที่ 3 address ที่อยู่ด้านหลังไฟพาเนี่ยเราจะต้องตั้ง channel ไหน ให้เราดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ ก็คือตัวละ 8 ช่อง ตัวที่1เนี่ยคือเราตั้งช่อง 001 ตัวที่ 2 นี่ก็ 009 ตัวที่ 3 ก็ 00017 อันนี้ก็บวก8ไปเรื่อยๆ ทีนี้ตัวเลือกถัดมาก็คือไฟพาของเราเนี่ย เป็นกลุ่มไหน กลุ่มที่เปิดไฟสีแดงช่อง 2 หรือว่าช่อง 5 หรือว่ารุ่นที่เป็น 3 in 3 in 4 in 1 ไฟพาของผมเนี่ยสีแดงจะเป็นช่อง 5 ทั้งหมด แต่ว่า มี 4 ตัวแรกจะเป็นแบบ RGBW ส่วน 6 ตัวหลังเนี่ยเป็นแบบธรรมดา เป็นแบบ RGB อันนี้ผมก็จะเลือก มาแก้ไขตรงนี้นะครับ ตัวที่ 5 เนี่ย ตัวที่ 5 ไม่ใช่ RGBW เป็น RGB เฉยๆ ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ถ้างงเดี๋ยว ทักมาคุยแล้วกันนะครับ อันนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็กดถัดไป หน้านี้จะเป็นหน้าสรุปว่าไฟของเรามีกี่ดวง แต่ละ channel เป็นสีอะไร หน้านี้จะเป็นหน้าสรุป ว่าไฟดวงไหน address อะไร นี่เราสามารถที่จะสั่งปริ้น หรือว่าบันทึกไฟล์ กดบันทึก address ตรงนี้เราสามารถบันทึกไฟล์ได้ ผมจะบันทึกที่หน้าจอไว้ แล้วก็โปรแกรมก็จะเปิด อันนี้ เราทำไมต้องบันทึก กรณีที่เรามีช่างเทคนิคจะต้องปีน ขึ้นไปตั้งค่าไฟ แล้วก็ปริ้นกระดาษใบนี้ให้ช่างเขาดู ว่าเช่น อันนี้ดวงที่ 3 นี่เราก็จะตั้งช่อง 17 แล้วก็ในรายละเอียดของช่อง 17 แต่ละช่องมันจะเป็นสีอะไร ก็จะเป็นบอกละเอียดเผื่อเอาไว้เทสช่อง ส่วนไฟล์ตัวนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับช่างเทคนิคที่จะต้องปีนขึ้นไปกำหนด ค่า address คือถ้าเรามีเอกสารให้เขาอันนี้ก็ความผิดพลาดก็จะน้อยลง โอเค เรากลับมาที่หน้าโปรแกรม เสร็จแล้วเราก็กดปิดและบันทึก นี่เรียบร้อย ทีนี้เรียบร้อยละ ทีนี้เราก็ลองเปิดไฟสีขาวดู แล้วก็ลอง ปรับความสว่างของไฟลด อันนี้ถ้าไฟของเราติดไฟสีขาวหมดไม่กระพริบใดๆก็แสดงว่าเราตั้งค่าเมื่อกี้ถูกต้อง แล้วผมมีปุ่มทดสอบตรงนี้ แล้วผมปรับให้มันช้าลง ปุ่มนี้ไว้เทสว่าเราลำดับไฟพาของเราได้ถูกต้องคือถ้าไฟมันไล่สี ไปเรื่อยๆแล้วก็ย้อนกลับมาถูกต้องก็แสดงว่าเราตั้ง address ถูกต้องละ ทีนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สำเร็จรูป ที่เวอร์ชันเก่าก็มี แล้วก็ เลือกว่าเราจะเล่นแบบไหน แล้วก็ปรับความเร็ว ได้ ปรับ ช้าลงเร็วขึ้น ถ้าช้าไปแล้วก็ปรับ เมื่อเลือกเอฟเฟกต์แล้วเลือกความเร็วแล้วเราพอใจ ที่เราจะเอามาไปใช้งาน เมื่อเราพอใจเอฟเฟกต์นี้แล้ว ความเร็วขนาดนี้แล้วเราถูกใจเราคิดว่าเราจะเอาไปใช้งานให้เราบันทึก preset ไว้ เอฟเฟกต์นี้ก็จะ ที่ถูกปรับค่าแล้วก็จะอยู่ข้างบน ถ้าเราเล่นเอฟเฟกต์อื่นอยู่แล้วเราต้องการใช้เอฟเฟกต์เมื่อสักครู่เราก็ย้อนกลับมากด เขาก็จะเล่นตามนี้ หรือว่า ในกรณีเราเปิดไฟเคลียร์ทั้งหมดเลย ผมเปิดให้สุดเลยนะครับผมก็บันทึกก็ได้บันทึกเป็น preset ก็ได้ แสงขาว อันนี้เราก็สามารถที่จะเล่นไฟเคลียร์ ไฟลูกเล่นสลับอันนี้ก็บันทึกได้เรื่อยๆ ก็จะเป็น preset หรือถ้า preset ไหนเราไม่เอาเราก็มาจากการลบตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ ลบ preset ได้ ปิด ทีนี้ขั้นตอนเปิด เล่นไฟตามเสียงก็มาเปิดตรงนี้นะครับโหมดเปิดโหมดเสียง โหลโหล ก็ถ้าคอมพิวเตอร์ของเรามีเสียง UV ตรงนี้ก็จะขึ้นมา ทีนี้ขั้นตอนต่อมาคือเราเลือก เอฟเฟกต์ว่าจะให้ไฟเล่นตามไหนตามเบสตามสเปกตรัมตามกราฟิก อย่างเช่นผมเลือกเบส 2 1 2 3 ไฟก็จะแสดง โหลโหล1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเสียงเพลงดู ในกรณีที่เพลงดังไปทำให้เอฟเฟกต์แสดงเล่นไม่ได้ แล้วก็มา manual ตรงนี้ก็ได้ครับ กดเป็นปรับธรรมดา แล้วก็ลด หรือว่าเพิ่มก็ตามความเหมาะสม
ทำให้เธอมีความสุขเช่น กัน ทุกอย่างคือเธอฉันรู้สึก ได้
Two one two
ไม่ว่าที่ไหนฉันก็คิด
ประมาณนี้นะครับมีคำถามก็
ถึง เธอ
ทิ้งคำถามมา
จะทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป
ประมาณนี้นะครับ มีคำถามก็
และฉันขอแค่มีเธออยู่ตรงนี้
inbox มานะครับ สวัสดีครับ
ขอให้เธอ